สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามทางช่องอบ่าวเลขเด็ดนะครับ ผมมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันศุกร์นะที่ 31 นะครับ ตุลาคม 68 นะครับผมเนาะนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนด้วยนะครับผมนะขอสรุปผลก่อนในรอบที่ผ่านมาสำหรับแนวทางลาวพัฒนาก่อนในสมาชิกนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจในสมาชิกนะครับผมนะครับ สำหรับรอบนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวมาสรุปผลกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในชุดนะครับ 6 ตัวที่ผ่านมาเนาะ นะครับ เสียงมอไซค์ สรุปผลนะครับ ลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมานะครับ สรุปผล 6 ตัวเนาะ 6 ตัว 6 ตัวนะครับผม 002500 นะครับผม 002500 นะครับ สรุปผล 6 ตัวนะ ผม 9 กับ 0 0 กับ 9 นะ สำหรับในรอบที่ผ่านมานะมาชินะครับผมนะครับ นะครับ มาดูผลกันเลยเนี่ยมาชิกมาดูผลกันนะครับผมเนาะนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 29 เนาะนะครับ เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะ 68 เนี่ยมาชิกนะครับ ประกาศผลตรงกับวันพุธนะครับ สำหรับรอบที่ผ่านมานะ ผมเป็น 9 กับ 0 0 กับ 9 สำหรับในสูตรนี้นะ ทางช่องทางอบ่าวเลขเด็ดนั่นแหละนะครับ สรุปผลนะครับ 6 ตัว 002500 ในมาชิกนะ โอ้โห เบิ้ลในชุด 6 ตัว แล้วก็เบิ้ลในชุดนี้นะครับ สำหรับในรอบที่ผ่านมา ถ้า 4 ตัวนี้ก็ 2500 นะครับ 9 ไม่ลงเนี่ยมาชิก 9 ไม่ลงนะ 0 นะครับ มา 0 นี่แหละนะครับผม เอามาเบิ้ล 00 เนาะนะครับ นะครับ ตอนนี้สมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับผม เอานะครับ อันนี้ก็ลงนะทั้งแนวทางบ้านไป แล้วก็แนวทางในชุด 4 ตัวเนาะนะครับ ขีดเขียวก่อนนะครับผม มาได้ไงเนี่ย <laughs> เหนือความคาดหมาย มา 00 บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ 00 เนี่ย เอาครับ ไปตามสูตรเรานี่แหละนะครับ นะครับ ทุกๆสูตร ทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดเลยมาชิกนะครับ แล้วก็ตารางไม่มีนะ ตารางเพราะมันมาเบิ้ล 00 25 ไม่มี อันนี้ 35 นะ 45 นะครับ ข้าม 25 ไปนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ 0 ลงนะครับผม นะ แล้วก็เบิ้ล 00 นะครับผมเนาะนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ดีใจกับที่สมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับ นะครับ นะครับ สำหรับรอบนี้ก็ตามกันต่อนะสมาชิก สำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมเนาะนะครับ ประจำวันศุกร์นะครับที่ 31 นะครับ สำหรับในรอบนี้เนาะนะครับ วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมเนี่ยสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ก็จะถึงเวทีใหญ่บ้านเราแล้วนะครับผมเนาะนะครับ อันนี้เขียนตารางก่อนเนาะ ฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะสมาชิกนะครับ อันนี้มีเด่นตารางเนาะ นะครับ เป็นตารางไม่ลงนะที่ผ่านมาเพราะเบิ้ลมันลงนะ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์สมาชิกไม่ชัดเจนนะสมาชิกพิมพ์คอมเมนต์ได้เนาะนะครับใต้คลิปนี่แหละอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ในวันศุกร์ที่31นี้ผมก็จะมีในทางเลขธูปมงคลปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะฝั่งนี้นะครับ นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็จะไปขอพรปู่เวสสุวรรณโนกันเนาะนะครับเผื่อมีช่วงหนุนดวงเนาะ พัฒนาวันที่ 31/10/68 เนาะนะครับ มาหายใจก่อนจะหมด <laughs> เขาเรียกอะไรนะครับโล่งเวลาจะหมดเดือนละสำหรับเดือน ตุลานะสำหรับในทางสูตรวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะก็เรียกอะไรนะครับลุ้นกันทุกรอบนั่นแหละนะครับ มาดูในตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายเนาะ เด่นเด่นเด่น นะผมเด่นนี่นะสลับในรอบนี้เนาะ4กับ7นะครับ4กับ7 7กับ4นะในตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาชิกนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสลับสายออกกำลังกายเนาะนะครับผม นะครับแล้วตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น4ก็จะมีนะครับ48นะ49 40นะเด่นละ3ชุดคือเก่านะมาชิกนะเด่น7อ่ะ71 72นะครับ แล้วก็73นะสำหรับเด่น7นะเบิ้ลนะครับ44กับ77เนาะสลับแนวทางเบิ้ลนะ ยังไว้ใจไม่ได้นะครับดูดิปลายเดือนเบิ้ลมา00เฉยเลยนะครับ เดี๋ยวมาเน้นในตัวเน้นนะ นะครับผม4774นะบางทีเข้ามาเป็นคู่นะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะสลับสายออกกำลังกายเนาะ48 49 40นะเด่นละ3ชุดเด่น4ผมเน้นนะครับ4994นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับช่วงนี้ระวังกระดูกหัวหน่อยเนาะนะครับเกี่ยวกับกระดูกหัวนะครับถ้าเด่น7ละ71 72 73นะครับสำหรับเด่น7ผมเน้นนะครับ73 37นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยกันนะครับทุกๆตัวเลขเนี่ยถือว่าคาดหมดนะทั้งพระเอกพระรองในมาชิกทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองเนาะนะครับเบิ้ล4477สำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับไม่ค่อยผ่านมา00ดูที่เบิ้ลจะลงอีกไหมยังไว้ใจไม่ได้เนาะสำหรับแนวทางเบิ้ลแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับผมแล้วก็ตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเนาะ 3 ตัวเด่นเนาะ 3 ตัวเด่น 3 ตัวนะครับ 7 4 8 เนาะ แล้วก็ 2 4 9 นะ แล้วก็ 0 7 3 นะ ในชุด 3 ตัวก็ 3 ชุดอีกคือเก่าเนาะ นะครับ ขีดปากกาสีแดงก่อนนะครับ อันที่มีตาราง ฝั่งนี้มีตาราง ในรอบที่ผ่านมาตารางไม่ลงนะ ปกติในตารางนี่จะมาบ่อยอยู่นะ สำหรับตัวเลขเนาะนะครับ ตารางก็จะมี 4 นะครับ 9 7 นะ ตาราง แล้วก็ 1 3 นะ สำหรับเด่นตารางในมาชิก อ่ะ เดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ช่องทาง อ.บ่าวนะครับ เลขเด็ดนะ ประจำวันศุกร์ที่ 31 นะ ตุลาคม 68 ในมาชิก วันสุดท้ายของเดือนละ สำหรับเดือนตุลาคมเนาะ 4774 นะครับ บางทีเข้ามาเป็นคู่นะ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 68 เนาะ นะครับ เด่นนะ 4774 นะ บางทีเข้ามาเป็นคู่ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่น สำหรับสายออกกำลังกายเนาะ บางทีเข้ามาเป็นคู่ 48 49 40 นะ 71 72 แล้วก็ 73 นะ ผมเน้น 49 กับ 73 นะครับ ช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะนะครับ ทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดนะ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะ เบิ้ลก็ 44 กับ 77 สลับแนวทางเบิ้ลนะ แคปเลยสำหรับชุดจับคู่เด่น 2 ตัวนะ และ 3 ตัวเด่นก็มี 748 249 แล้วก็ 073 อันนี้ 3 นั่งเนาะ ตารางมี 9 มี 4 มี 7 มี 1 มี 3 นะครับ ตารางนะครับ ที่ชอบตารางแคปตาราง ที่ชอบในชุดจับคู่แคปไปนะครับ แล้วก็สามนั่งแคปนะ วิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะนะครับ อ่ะ ยังไงขอเป็นวันดีๆ สายสมาชิกทุกคน มาเดินกันละกันสำหรับลาวพัฒนาประจำเดือนตุลาคมเนี่ย สมาชิก ขอให้มาสองที่นั่งสามที่นั่งเนาะ สำหรับเรามีนะสมาชิกนะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิก ขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันละกันเนาะ ไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับ อธิบายไม่ชัดเจนก็สมาชิกคอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะ อ่านทุกข้อความ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณไว้ด้วยกันละกัน รัฐบาลไทยผมสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับในบ้านเขียวผมก็จะส่งไปเด่นตารางนะ ถ้าเป็นสายด่วนรัฐบาลไทยนั่นแหละนะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็วันศุกร์นี้ผมก็จะมีแนวทางเลขธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณโนจุดเสริมนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับผม แล้วก็อาจจะมีวันเสาร์รัฐบาลไทยอีกนะครับผมเนาะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมเนาะนะครับ เป็นสูตรเป็นทางสายผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะ มาเช็คสลับในทางผมก็คัดเน้นหมดนะครับ ไว้เจอกับผมคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ